อันนี้เป็นเครื่องของรถ Scoopy i นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับ ตรงนี้น็อตใหญ่ๆตรงนี้มันคืออะไรนะครับน็อตเบอร์17เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย แกะดูกันเลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะเป็น ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับผม ไส้กรองน้ำมันเครื่องหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆมีสปริงดันไว้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อน ที่จริงมันมีน็อตตัวถ่ายนะครับฝั่งนู้นแต่ว่าตัวเนี้ย มันเป็นไส้กรองอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมันเครื่องออกฝั่งนี้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวดูสิครับน้ำมันเครื่องไหลโจกเลย เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ นี่ครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆ นี่ครับอันนี้เป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับของ Scoopy i นะครับเดี๋ยวเราจะเป่าทำความสะอาดก่อน นี่เลยนะครับไส้กรอง รถ Scoopy i นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้เป็นไส้กรองนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ สปริง แล้วก็ฝาปิดนะครับ
ว่าอย่างนั้น แข่งตัดหญ้าอีกนะ น้ำมันอีล่นเนี่ย
อ๋อ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนนะครับผม ตัวนี้เราถอดมาทำความสะอาดไส้กรองนะครับ บางที ฝั่งนี้เราจะไม่ค่อยได้เปิดนะครับเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย เราจะถ่ายอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เราไม่ค่อยได้เปิด ก็นานๆแล้วก็มาทำความสะอาดทีนึง ไส้กรองอากาศไส้กรอง น้ำมันเครื่องนะครับ เรียบร้อยครับผม ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้คือตัวถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับ คือตัวถ่ายน้ำมันเครื่องส่วนตัวเมื่อกี้จะเป็นตัว ทำความสะอาดไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ